ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลก กำลังเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง วันนี้ทำขบวนฮิตาชิที่ 4501 นะครับ วันนี้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำร้อยถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ
วันนี้ผู้โดยสารใช้บริการขบวนนี้เยอะมากๆเลยนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่171รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
วันนี้ผู้โดยสารใช้รถไฟขบวนนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลก นะครับ ระยะทาง 1,143 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าเป็นรถ สุดชายแดนใต้ก็ว่าได้นะฮะ สุดชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ขบวนนี้มีทั้งรถ นั่งธรรมดานะครับแล้วก็รถปรับอากาศนะครับ ก็ผู้โดยสารก็สามารถที่จะ เลือกใช้บริการตามใจชอบได้นะครับบางคนอาจจะนั่งแบบว่า กินลมบางคนก็อาจจะนั่งแบบ Air Condition นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ขบวนนี้ถือว่าเป็นขบวนที่เป็นรถสายเดินไกลที่สุดนะครับ ของการรถไฟแห่งประเทศไทยในขณะนี้นะครับ จากต้นทางถึงปลายทางนะครับ 1,143 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างที่จะใช้บริการ หนาแน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารที่จะโดยสารจากสถานีรถไฟบ้านโป่งนะฮะเพื่อจะลงทางเดินทางไปทางใต้นะครับ แล้วก็ ผู้โดยสารที่มาจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ลงที่สถานีรถไฟบ้านโป่งนะฮะวันนี้ถือว่า เป็น ขบวนที่ส่วนใหญ่นะฮะผู้โดยสารก็จะนิยมนะครับในการใช้บริการนะครับ ขบวนนี้หลังจากที่ออกจากบ้านโป่งไปแล้วนะครับ จะไปหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีรถไฟ ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ นอกจากที่ รับส่งผู้โดยสารแล้วนะก็ยังมี ตู้สำหรับ รับส่งสินค้านะครับ ที่จากกรุงเทพหรือว่าจากสถานีต่างๆนะครับ เพื่อลง สู่จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ก็สามารถที่จะ ส่ง สินค้าส่งพัสดุนะฮะลงใต้ได้ด้วยนะครับ วันนี้ทำขบวนฮิตาชินะครับที่ 4501 นะครับ สำหรับขบวนรถเร็วที่ 171
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่171รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับขอบคุณครับ